พลอย เฌอมาลย์เคลื่อนไหวแล้วหลัง ปราง กัญญ์ณรัณสัมภาษณ์ยินดีรักใหม่ กลายเป็นข่าวฮือฮาครั้งใหญ่เมื่อตัวแม่วงการบันเทิงอย่าง พลอย เฌอมาลย์นั้นได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่างโต้ง 2P ทำคนบันเทิงแห่เมนทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะโต้ง 2P กำลังสวมกอดพร้อมแคปชั่นว่า I told the star about you ท่ามกลางความยินดีจากคนในวงการบันเทิง และในเวลาต่อมา ปราง กัญญ์ณรัณนั้นก็ได้เปิดใจครั้งแรกไม่อยากเป็นคนเศร้าแล้ว เผยโมเมนต์ยินดีรักใหม่อดีตคนรัก โต้ง 2P โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าที่มีแฟนใหม่ บางคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นแม้แต่เพื่อนกับแฟนเก่า หนูทำได้อาจจะเพราะด้วยความที่หนูชัดเจนกับความสัมพันธ์ระหว่างปรางกับโต้ง พอเราจบความสัมพันธ์มา เราก็ชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด ให้ระยะห่างกันที่ถูกต้อง ให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ แต่ใดๆคือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน และยังคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่หนูบอกหนูดีใจกับเขาเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุข และเราก็จะมีความสุขไปเอง หนูอาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกกับเขาว่าหนูดีใจขนาดนั้น เพราะเราเองก็อยากให้พื้นที่กับความสัมพันธ์ใหม่ของเขาด้วย จริงๆ หนูไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่สุดท้ายมันก็ต้องถูกโยงอยู่ดี และล่าสุดพลอย เฌอมาลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์รูปคู่หวานเจี๊ยบ โต้ง 2P หลัง ปราง กัญญ์ณรัณให้สัมภาษณ์ยินดีรักรักใหม่ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ายุคู่ ท่ามกลางคอมเมนต์สนั่นจากเพื่อนในวงการบันเทิง